สวัสดีครับพามาเบิงแห้วนะครับตัวนี้ ได้ผลเกินร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมตัวนี้นะครับผม ได้ผลจริงๆครับแน่นอนตัวนี้ว่าดีมากเลยนะครับผมบอกว่าเมื่อวานผมได้มาตัวหนึ่งครับ โอ้ไปห่างไว้ครับ แล้วต้องใส่เงียนะครับผม เอาเงียวางไว้ข้างๆนะครับนี่คือสายของมันนะครับสายพี่ ไปเมื่อเช้ามันถึกหมาครับผม <laughs> สายพี่ขาดเลยครับผม ได้มาตัวหนึ่งนะครับผม ได้นกมาตัวหนึ่งเมื่อวานนี้นะครับ ก็เลยมา ถ่ายเพื่อนๆเบิ้งนะครับว่ามันได้ผลเกินร้อยนะครับผมเด็ดแบบนี้นะครับนี่ นี่นะครับผมเกินร้อยเลยนะครับตัวนี้ แล้วก็หาง่ายๆนะครับตัวนี้ดึงขึ้นมานะครับผมเพราะว่าดึงขึ้นมาหลับไว้เลยเดี๋ยวบ่ได้เฮ็ดหยังหลายนะครับบ่ได้ใส่สปริงบ่ได้ใส่หยังนะครับ เอากายขึ้นมาซื่อๆนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับนี่นะครับผม เฮ็ดได้นะครับเฮ็ดน้ำได้นะครับ เหยียบคือเสร็จเบิดนะครับผม ตัวนี้สายมันตัวนี้มัน มันขาดออกนะครับ ตัวนี้สายมันขาดออก สงสัยหมาเหยียบ <laughs> ตัวนี้ก็เลย มันเศร้านะครับไปใส่ ห่างไว้หมาไปเหยียบนะครับผม นี่นะครับก็ตอกลักนี่นะครับผม ตอกลักไว้นะครับถ้าตอกลักมันจะดีดดีนะครับมันจะดีดบกแข้งบอย่างนะครับมันจะเด็กได้นกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผม หวานนี่ครับผม เดี๋ยวจะพาไป อัปเดตเบื้องนกนะครับผมหวานนี่ ก็ มาเบิ่งนะครับผม นี่เป็นนก นี่ครับมาตั้งแต่มันเป็นสีปลานะครับตัวนี้เป็น แต่ว่าเพื่อนว่ามันเป็นนกลูกผสมนะครับที่สวนจตุจักรนะครับเมื่อวานนี้เกียงศักดิ์ไปสวนจตุจักรมานะครับ ก็ได้มาแล้วมาใส่ชานไว้นะครับนี่ครับ งามบ่ครับผม แต่ว่ากะบ่ค่อยแน่ใจปานใดเพื่อนว่ามันเป็นนกลูกผสมนะครับผม ราคาย่อมเยานะครับตัวนี้สามร้อยนะครับผมซื้อมาตั้งแต่สวนจตุจักรนะครับ ก็เลยมาอัปเดตให้เพื่อนๆเบิ่งนะครับ <laughs> ตัว นี่นะครับผมผมก็เลยเอามาเลี้ยงใส่ชานไว้เบิ่งนะครับผมนี่เป็นลูกนกเพิ่นว่านกประมาณสามสี่เดือนนะครับ สำหรับนกเขา นกเขาใหญ่นะครับนกเขาใหญ่เขยราษีเกียงศักดิ์ก็ได้ไป ซื้อมานะครับผมตัวนี้ ซื้อมาจากสวนจตุจักรว่าเขาเลี้ยงรอคอยเลี้ยงต่อไปเบิ่งว่ามันนั่นบ่นะครับผม ฟังเสียงมันเบิ่งก่อนนะครับผมว่ามัน เป็นลักษณะแบบใดนะครับแต่ว่ากา เป็นนกมาจากสวนจตุจักรนะครับหลายครับผมมักสีใดก็ได้นะครับพวกเกล็ดแก้วพวกยังกันหลายนะครับผม <laughs> พวกเกล็ดแก้วพวกยังกันหลาย ครับผมแต่ตัวนี้ ของแท้นะครับผมได้มาวาง วางเดือนกุมภานะครับนี่ครับผมตัวนี้ วางเดือนกุมภานะครับผม นี่ให้อัปเดตให้เบิ้งนะครับผม ตัวนี้ทั้งสู่ทั้งซ้นนะครับผมตัวนี้ สามารถจะออกต่อได้แล้วนะครับเป็นนกห่าวห่าวง่ายนะครับผมนกขึ้นไว้ แต่สำหรับตัวนี้ ครับ นกได้สิบพอปีแล้วครับผม บ่ทันคู่ท่านอย่างเลยนะครับตัวนี้นะครับผม เป็นนก ออก สอดนะครับผมเป็นนก ซองกุ๊กเต็มนะครับผม นี่นะครับเห็นดอกมันบ่ครับดอกขาวๆมันก็มีนะครับตัวนี้ นั่นครับผม เล่นใจอดค้นครับ <laughs> ตัวนี้นะครับเป็นนกไม้นะครับผมเป็นนกไม้นะตัวนี้นะครับผม เอาเร็วเร็วเร็ว แต่ว่ากะ ผมก็จะบ่เอาออกไปดอกครับผม ออกไปต่อนะครับนี่มาตัวนี้ไปเบิ้งนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะลันให้เบิ้งนะครับผม สำหรับเป็น แห้วนะครับเป็นแห้วเหยียบนะครับผม เหยียบง่ายๆนะครับ เอาเบิ้งเอาครับ พูนครับผม <laughs> อาจจะได้ไปไกลบ่ได้นะครับผม ขอคำว่าสวัสดีครับนะครับ ได้ผลเกินคาดครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม ตัวนี้นะครับ โอเคครับผม มาแจกไอเดียนะครับตัวนี้สามารถถอดได้นะครับผมนะถอดได้ นี่ นะ เขาก็ถือไปห่าง กะโอเคครับผม